สวัสดีครับผมพี่น้องสู่ขุสุคนนะครับมื้อนี้พบกับบ่าวทัดอินดี้อีกแล้วนะครับบ่าวทัดอินดี้วันนี้ก็มา พามาเบิ่งชมสวนนะครับกับคลิปที่แล้วนะครับบ่าวทัดก็ อ่า บอกว่าจะเอาผลนะครับชุดแรกนะครับอันนี้ก็ เห็นผลนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งอัปเดตกันว่าเป็นยังไงนะครับ กับผลชุดแรกนะห่อกะ ห่อไปได้หลายเติบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับบ่าวทัดอินดี้อีกแล้วนะครับวันนี้กลับมาชมสวน นะครับอันนี้นะครับ มาเบิ่งนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ บ่าวทัดนะครับ บอกว่าจะเริ่มเอาหมากเอาลูกนะฮะลุดล็อตแรกตอนนี้ก็เริ่มห่อแล้วนะครับมาอาทิตย์นี้นะครับ จะเห็นว่ามองไปไกลๆนี่ จะขาว ขาวเต็มไปหมดแล้วนะครับนี่คือห่อชุดแรกนะครับเริ่มห่อแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง แล้วก็มี ตัดแต่งกิ่งหอมนะครับพี่น้องนี่ฮะตัดแต่งกิ่งไว้น้ำนะฮะ บาง นี่ฮะเดี๋ยวไปก็จะขาวไปหมดนะครับ นะครับมาอัปเดตให้พี่น้องเบื้องนะครับในการที่จะ เอาลูกชุดแรกนะครับ ห่อแล้วเรียบ กะมันก็ออกมาเรื่อยๆอ่ะพี่น้องว่าได้ ห่อที่เดียวจบแล้วครับ ฮะ บางต้นก็หลายลูกบางต้นก็เอาไว้บ่หลายนะครับ นี่นะครับมีการแต่งกิ่งแต่งหยังไปนํนะครับ โดยคุณพ่อกุหลาบเนาะผู้ดูแลนะครับผมก็ มาเบิ่งได้แต่ย่ำมีเวลานะครับ นี่นะครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องนะครับเขามา ติชมแล้วก็เขามาให้คำแนะนำได้ด้วยครับพี่น้องว่า ควรสิ แก้ไขมีแนวทางอีหยังที่เสนอแนะนำกันกับบอกกันนะครับนี่นะครับ ต้นก็สูงแล้วนะฮะ นี่นะครับ ฝรั่งชุดแรก ห่อแล้วเดี๋ยวรอดูผลผลิตจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับพี่น้อง ชมบรรยากาศนะครับ อยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่นะฮะ ผลผลิตล็อตแรกนี่ฮะคือยังต้นนี่ครับเอาไว้ไล่ นี่ เอาไว้ไล่จักหน่อยนะครับ อ่ะ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงสวนนี้นะครับ ก็หญ้าก็มีบ้างนะครับก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับต้นก็ขนาดต้นก็ สูงประมาณเมตรห้าสิบ เมตรเมตรแปดเมตรหกสิบนะฮะบางต้นก็สูง นี่ก็มีการแตกตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะให้มันแตกออกนะฮะตัดเรียบร้อย นี่นะฮะ นี่นะสวนฝรั่งกิมจู นะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่เริ่มเอามากแล้ว จากที่เฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องจากขอบคุณพี่น้องที่เขามากดติดตามนะครับ เขามากดติดตาม นะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับในกับสวนฝรั่งกิมจูสวนนี้นะครับสวน ฝรั่งกิมจูที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้บ่าวทัดลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปต่อไปเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ